ารเป็นของเขมรชโยปะนะวาย สุหลงทางหรือที่ฮะเนี่ย มันเป็นตะโดนแล้ว เป็นแต่2505ปุนา พี่น้องจำได้บ่ผมบอกอยู่ขอนแก่น บอกว่าพื้นที่ทับซ้อน 4.6 กิโลเมตรนั้นตารางกิโลเมตรนั้นท่านนายกทักษิณเคยเสนอความคิดเอาไว้ คันยุใกล้เขมรเขมรเอาไป60ไทยเอา40คันยุใกล้ไทยไทยเอา60เขมรเอา40คันยุมองกลางปันเคืองนั่นเห็นปะ เขาคิดเป็น หมูพี่บ้านี่เขาบอกว่าท่านอุทธรณ์แต่ปี2505อภิสิทธิ์ยืนอุทธรณ์ เพิ่นกล่าวว่าสิศาลโลกสิเข้าข้างเพิ่นเสียแล้วล่ะ ศาลโลกเขาไม่ตอแหลเหมือนประชาธิปัตย์ เขาตรงไปตรงมา สุตเหตุมิตรตุนเฮสุขึ้นณวันนี้ผมบอกท่านเลยพี่น้องประชาธิปัตย์ มันหาว่าพวกเราลุกลี้ลุกลน ลุกลี้ลุกลนพอมึงตี พิจารณากฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่15 มื้อ 15 คืน